ญาติโยมทั้งหลาย เราจะเห็นว่าถ้าเป็นคนไม่มีบุญ ก็ยากนะที่จะ ดูแล ทรัพย์สมบัติดูแลของดีอะไรตนเองได้ นะมันต้องเป็นคนมีบุญต้องเป็นคนรู้จักประพฤติ ปฏิบัติ และมิฉะนั้น เราจะรักษา สิ่งดีๆที่เกิดมีกับเรา หรือ ใน คาถาภาษิตที่ครูบาอาจารย์ท่านมักจะพูดเสมอ เวลาท่าน จะสวดมนต์หรือท่านจะเป็นคาถาเรียกทรัพย์เนี่ย ท่านก็จะสวดคำว่าสิริโภคานะมาสโย คือแปลว่า สิริเป็นที่มาของทรัพย์ ถ้าใครมีสิริหรือใครมีบุญน่ะ ทรัพย์มันก็จะหลั่งไหลมา จะมา หรือว่าสิริโภคานะมาสโยท่านแปลอีกว่า สิริย่อมเป็นที่มานอนของทรัพย์ คือสิริคือบุญเนี่ย ทรัพย์มันจะมานอนไม่ต้องว่ามันจะมาอะไรนะมันมานอนเลย มานอนให้เรา ได้ใช้สอย สิริโภคานะมาสโยสิริหรือว่าบุญ ย่อมเป็นที่มาของทรัพย์ ทรัพย์ย่อมมานอน ก็เพราะอาศัยสิริ อาศัยบุญอาศัยกุศล เพราะฉะนั้นคำว่าสิริเนี่ยคืออะไรเนี่ยญาติโยม คำว่าสิริก็คือบุญหรือว่าความเป็นมงคล ความเจริญ อย่างเรื่องหนึ่งที่ท่านกล่าวไว้ ว่ามี ชายคนหนึ่ง ได้ทราบข่าวว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ย เมื่อทรัพย์สมบัติหมดไปแล้ว ถึงขนาดกินน้ำผักดองกับข้าวต้มนะ หมดทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติที่ใครยืมไปนายเสมียนนายอะไรยืมไปก็ โกง หรือว่าเอาไปฝังไว้ก็ถูกน้ำเซาะน้ำกัด พังลงไปในแม่น้ำทีนี้ ก็ถึงแก่ความยากจน ถึงขนาดที่ว่าพระพุทธเจ้าถาม อนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่าตอนนี้เป็นยังไงเศรษฐี ท่านยังทำทานอยู่หรือบ้านของท่านยังเปิดบริจาค ทำบุญอยู่หรือ ท่านเศรษฐีก็ว่าทำบุญอยู่ แต่ว่าบุญหรือว่าของทานนั้นมันไม่ประณีต เหมือนเดิม ลูขังวาปณิตังวาเนี่ยเป็นของไม่ประณีตพระพุทธเจ้าก็เลยว่าท่านเศรษฐีอย่าได้คิดว่าของทานเราน่ะมันเป็นของไม่ประณีตหรือเป็นของเลว ศรัทธาเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะศรัทธาเนี่ย คือความเชื่อเนี่ยคือการให้ด้วยเจตนาอันดีเนี่ยมันสำคัญ นะทีนี้ต่อมาเมื่อเศรษฐีถึงความทุกข์ยากลำบาก เทวดาตนหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านเศรษฐีนะ ก็พูดขึ้น ว่าเห็นไหมเศรษฐีถึงแก่ความยากจน ก็เพราะไปเลี้ยงสมณะศีรษะโล้น เราบอกแล้วว่าสมณะเหล่านี้ไม่มีอะไรดี ทำไมต้องเสียเงินเสียทองไปเลี้ยงอาหารไปใช้จ่ายบำรุงสมณะศีรษะโล้นเหล่านี้ ข้าพเจ้าบอกแล้ว มาพูดให้เศรษฐีฟังเศรษฐีก็เลยถามว่าท่านเป็นใคร เป็นเทวดาอยู่เนี่ยซุ้มประตูบ้านท่านเนี่ย เศรษฐีก็เลยไล่เทวดานี่หนีเลยว่าเทวดามิจฉาทิฏฐิเจ้าอย่าอยู่บ้านเราเลยไป หนีไป ธรรมดา ท่านเศรษฐีอนาถาเนี่ยเป็นพระโสดาบันนะ พูดอะไรแล้วนี่ เป็นคำพูดที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่นะ เทวดาเมื่อถูกท่านเศรษฐีไล่หนีออกจากบ้านเนี่ย ทีนี้ก็ ซัดเซพเนจรไป ไม่รู้จะไปอยู่ไหนไม่มีใครต้อนรับเลย ไม่มีที่อยู่ นึกถึงความลำบาก ไม่มีใครทำพลีกรรมไม่มีใคร เลี้ยงดู ก็นึกถึงความผิดของตนเอง ก็อยากจะขอโทษเศรษฐี ทำยังไงล่ะจะเข้าไปขอโทษเนี่ย ก็เลยคิด อยากจะหาเทวดาที่มีศักย์ใหญ่ ไปขอโทษให้ ไปขอร้องเทวดาทั้งหลายเทวดาทั้งหลายก็ไม่สามารถ เพราะว่ากลัวท่านเศรษฐีเพราะท่านเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระโสดาบัน เป็นผู้ที่มีศีลสมบูรณ์ ทีนี้เทวดาตนนี้ก็ไปขอร้องไปเรื่อยๆถึงพระอินทร์ถึงอะไรก็ขอร้องไป ก็มีเทวดาตนหนึ่งออกอุบายให้ ว่าถ้าเธออยากจะให้เศรษฐียกโทษให้เนี่ย ก็จงไปนำทรัพย์ที่คนเขายืมไป หรือว่าที่น้ำมันพัดไป เศรษฐีฝังทรัพย์ไว้น่ะน้ำมันพัดมัน ลงไปในน้ำ เอากลับคืนมาให้เศรษฐี ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเศรษฐีก็อาจจะยกโทษให้ จากนั้นเทวดาตนนี้ก็เลย ปลอมตัวเป็นคนไปทวงหนี้ให้เศรษฐี ได้ทรัพย์คืนมา แล้วก็ไปนำทรัพย์ที่ถูกน้ำเซาะ ไหลลงไปตามแม่น้ำเอากลับคืนมา รวบรวมทรัพย์ของเศรษฐีได้ประมาณ54โกฏ แล้วก็มามอบคืนให้กับเศรษฐี จากนั้นก็ไปขอโทษเศรษฐี ว่าข้าพเจ้ารู้สึกผิดแล้ว จงยกโทษให้ข้าพเจ้าเถิด ให้ข้าพเจ้าได้อาศัยอยู่ในที่เดิมเศรษฐีนั้นก็ ยกโทษให้ แล้วทีนี้ เศรษฐีนั้นก็กลับคืนมามีฐานะร่ำรวยเหมือนเดิม ซึ่งทรัพย์นั้นประมาณ54โกฏ ทีนี้ก็มีบุรุษคนหนึ่ง เมื่อทราบข่าวว่าเศรษฐีเนี่ย จะต้องมีของดีมีสิริก็เลยไปสืบดู ทราบว่าเศรษฐีเนี่ย มีไก่ ซึ่งมีขนมีสีขาวเหมือนกับสังที่เขาขัดดีแล้วเนี่ย แล้วก็ทราบว่าสิรินั้นอยู่ที่หงอนของไก่ บุรุษคนนี้ก็เลย หาวิธีอุบายที่จะไปขโมย สิริของเศรษฐีเนี่ย ว่าแล้ววันหนึ่งก็ไปตีสนิทเศรษฐีเข้าไปในบ้านไปคุยกัน แล้วก็เห็นสิริที่ว่าเนี่ยอยู่ที่หงอนของไก่ บุรุษนี้ก็เลยขอไก่นั้นกับเศรษฐี เศรษฐีก็ยกให้ ปรากฏว่าสิรินั้นก็หนีไปอยู่ที่แก้วมณี บุรุษนั้น เห็นเช่นนั้นก็ขอแก้วมณีกับเศรษฐี สิรินั้นก็หนีไปอยู่ที่อื่นอีก เศรษฐีมอบแก้วมณีให้แล้ว สิริก็ไปอยู่ที่อื่น คำว่าสิรินี่สีนะสี <laughs> ไปอยู่ที่อื่น เมื่อไปอยู่ที่อื่นแล้วทีนี้ บุรุษคนนั้นก็สังเกตดู ปรากฏว่าสิริตัวนั้นน่ะไปเกาะอยู่ที่มวยผมของ ภรรยาเศรษฐี เขาก็ไม่กล้าจะขอเนี่ยขอภรรยา เมื่อเช่นนั้นก็เลยเล่าเรื่องความจริงให้เศรษฐีฟัง ที่ตนเองขอไก่ขอแก้วมณีเนี่ย ว่าอยากจะได้ของดี คือทำให้ ร่ำรวยหรือทำให้เป็นมงคลน่ะ เมื่อเศรษฐีทราบเช่นนั้น จึงบอกว่ามันเป็นบุญเป็นกุศล นี่เห็นไหมญาติโยมทั้งหลาย เป็นบุญเป็นกุศลนะ ใครที่ได้สั่งสมบุญไว้ นะ เพราะฉะนั้น เราต้องพยายาม ทำเล็กทำน้อยทำอะไรก็ทำไป ยิ่งในช่วงนี้ ฤดูกาลเข้าพรรษา ดูซิว่าใครทำบุญได้น้อยได้มาก อะไรแค่ไหน หรือใครไม่ได้อะไรเลยก็ดูเอาญาติโยมทั้งหลาย ใครทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยไม่ทำเลยก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าไป อิจฉาหรืออย่าไป เกี่ยงไปงอนว่าคนนั้นไม่ไปวัดไม่ทำบุญ คนนั้นไม่ทำอะไรกินแต่เหล้าเมายาหรือว่าไปเที่ยวไปอะไร อย่าไปว่าญาติโยมมันจะผิดจะเถียงกัน เขาทำของเขา ก็เขาได้อย่างนั้นแหละ นะเราทำอันนี้เราก็ได้อันนี้ เขาไม่มาได้กับเรา เพราะฉะนั้น พอบอกได้เป็นญาติเป็นพี่น้องเราหรือคนที่คุ้นเคยก็พอบอกก็บอกถ้าไม่พอบอกเราก็ ดูเอาว่าเขามีนิสัยยังไง ทิฏฐิเขาเป็นยังไง ถ้าไม่พอบอก ก็ไม่ต้องบอก แล้วมันจะผิดจะเถียงกัน ให้คิดซะว่าเราทำเราก็ได้เขาไม่ได้กับเราหรอก พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ ยาทิสังวะปเตพีชังตาทิสังละพเตพลัง กัลยาณกาลีกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกัง ซึ่งแปลว่า บุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น ผู้ทำความดีย่อมได้รับผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว เนี่ยเรานึกถึงสุภาษิตตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปอิจฉาไม่ต้องไปเดือดร้อนกับเขา เขาไม่ทำก็เรื่องของเขา เราทำก็เป็นเรื่องของเรา เป็นเรื่องของใครของมัน นะก็ขอฝากญาติโยมเราท่านทั้งหลายไว้ ในวันนี้ ได้พูดถึงเรื่องสิริ คำว่าสิริก็คือ เรียกว่าเป็นบุญ เป็นบุญเป็นสีเป็นสิริแก่บุคคล ผู้ได้สั่งสมไว้ ใครก็จะมาขโมยมาอะไรไม่ได้ มาลักไม่ได้ นะก็ขอฝากญาติโยมเราท่านทั้งหลาย ไว้เพียงเท่านี้ ในที่สุดหยุดลงแห่งการ กล่าวธรรมีกถานี้ อาตมาภาพ ก็ขอ อำนวยอวยพร อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลคุณงามความดี ที่ญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญได้ทำขึ้น จงมาเป็นตบะเดชะพลวปัจจัยให้เราท่านทั้งหลายตลอดถึงลูกหลานครอบครัว ญาติพี่น้อง จงมีความสุข ด้วยอายุวรรณะสุขภละ มีความสุขในชีวิต มีความสุขในการงาน ตลอดปลอดภัย ทุกสิ่งทุกประการ โดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ